เวลาเราโดนแดดเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนสีเห็นไหม มันไม่ได้ทองจ๋าซะทีเดียวนะคือถ้าเกิดว่าอยู่ในที่มืดอ่ะเป็นสีทองเว้ยแต่พอออกแดดเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสีแบบเหลือบเขียวๆม่วงๆนิดนึงอ่ะเห็นไหมเดี๋ยวจะลองดูว่าการมีกล้องหน้าแบบ auto focus เนี่ยมันดียังไงครับอันนี้คือเลนส์หลัก50 ล้าน f 1.8 สิ่งที่คุณจะได้คืออะไรครับความคมชัดประหนึ่งว่าใช้กล้องหลังถ่ายเพราะจริงๆแล้วมันคือกล้องหลังแค่ว่าเอามาย้ายมาอยู่ข้างหน้าเท่านั้นเองแต่ถ้ามี auto focus แบบ vivo V23 5G มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ดู เนี่ยคุณอยากให้ตรงไหนเนี่ยปากผมยังชัดเลยดูตาผมดิ ชัดถึงขั้นที่แบบเห็นหน้าตัวเองในกระจกตาดูดิ vivo ที่เราด่ากล้องหน้ากันเยอะๆคุณสามารถถ่ายได้ที่ 4K 30 หรือ 4K 24 ถ้าอยากถ่ายหนังพร้อมกับมีโหมดโรงภาพยนตร์หรือว่ามีการ crop ขอบดำมาให้โดยการใช้กล้องหน้า What the fuck ว้าว กราบสวัสดีผู้ชมทุกบ้านนะครับก็กลับมาเจออีกครั้งกับการพรีวิวนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ vivo นะครับชื่อรุ่นว่า vivo V23 5G หรือว่า vivo V23 5G ก็ได้แล้วแต่พี่จะเรียกกันนะครับเป็น flagship ของ mid range ในบ้านเราก็ได้ของแบรนด์ vivo นะดังนั้นจุดเด่นของเขาก็แน่นอนครับราคาไม่ข้าม 20,000 นะครับอยู่ประมาณหมื่นกลางๆนะครับแล้วก็ของแถมเรื่องของสเปคนะครับเรื่องของจอเรื่องของกล้องอะไรเงี้ยก็จะจัดจ้านมากกับราคาที่เขาให้คุณได้นะครับหน้าตาตัวกล่องนะครับก็เหมือนกันเลยกับ vivo V20 นะครับเหมือนกันเลยกับ vivo V21 แล้วก็ v23e นะครับตัวนี้ก็จะเป็น vivo V23 นะครับตัว RAM ROM ที่ผมได้มาครับเป็น RAM 12 ROM 256 กิกนะครับแล้วก็แน่นอนครับเป็นสมาร์ทโฟน 5G เดี๋ยวนี้มือถือหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆมี 5G กันหมดแล้วนะครับด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่าตัวนี้มีตราครุฑดังนั้นตัวนี้ผ่านคสทช.ของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วสีเนี่ยที่ต่างประเทศเขาเปิดตัวทั้งหมด3สีนะครับมีสีดำสีฟ้าแล้วก็สีทองซึ่งสีที่ผมได้มาเป็นสีไฮไลท์ของรุ่นก็คือสีทองสวยมากแล้วก็มีฟีเจอร์ลูกเล่นอยู่ข้างในนอกจากสีนะเขาบอกว่าเวลาคุณเอาไปโดนแดดเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรแปลกๆให้เราได้เล่นกันด้วย เป็นไงอึ้งละสิเดี๋ยวมาลองเล่นกันนะครับโอเคขอบคุณ vivo อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ส่งมาให้เราได้ลองเล่นนะครับก่อนที่มันจะเปิดตัวนะ โบบาไหมครับ ไม่รอดครับ ใหม่ไม่ใหม่ยังไงก็โดนนะบอกก่อน สูงต่ำฮะสูงต่ำ เอียนวงไฮโลหรือเปล่า เอียว เปิดมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับแน่นอนครับซื้อมือถือมาก็ต้องได้ตัวเครื่องอันนี้เฮ้ย เพิ่งสังเกตนะครับว่าตัวเครื่องมันเหลี่ยมคล้ายๆกับ iPhone 13 Pro Max ที่ผมมีอยู่เลยนะครับ ทรงเหลี่ยมๆคล้ายๆกัน ข้างหลังครับจะมีแบตใหญ่ๆโผล่ออกมานะครับ เห็นไหมนี่มีเลนส์64 ล้าน เลนส์8ล้าน เลนส์2ล้านมาให้ แล้วก็เขียนว่า triple camera นะครับ แบตสวยนะ แล้วก็มีสีทองด้วยนะ ทะลุออกมาเลยครับ เวลาเราโดนแดดเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนสีเห็นไหม มันไม่ได้ทองจ๋าซะทีเดียวนะ คือถ้าเกิดว่าอยู่ในที่มืดอ่ะ เออเป็นสีทองเว้ย แต่พอออกแดดเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสีแบบเหลือบเขียวๆ ม่วงๆ นิดนึงอ่ะเห็นไหมเออ ก็เป็นลูกเล่นสีของเขา ตัวบางมากนะครับ บางเฉียบเลย ดูดิ เห็นไหม น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก170 กว่ากรัมเนี่ย คือแบบเบาโหวงเลยอะถ้านึกภาพไม่ออกอ่ะ เบาเหมือนมือถือที่ไม่ได้ใส่แบตอ่ะ เออ feeling ประมาณนั้นเลยครับ เบามากนะครับ เนี่ยยกให้ดูได้เลย เนี่ย เบาจริง อันนี้ยอมรับเลยว่าเบานะครับ อ่ะ วางไว้ข้างๆ มองนี่นะครับ ดึงขึ้นมานะครับ ด้านในก็จะเป็นตัวเคสนะครับเดี๋ยวด้านในนะครับก็จะมีตัวคู่มือมาให้ด้วยนะครับ อีก1เซตเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่คือคู่มือเคสของเขานะครับ ฟิล์มน่าจะติดมาให้จากโรงงานแล้วนะ ดูดิ ติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับ จากโรงงานเนี่ยสังเกตดูได้เห็นไหมหัวชาร์จเขายังมาให้อยู่เป็น fast charge 44 วัตต์ด้วยพุ่นหน้า โอเค มีหัวชาร์จมาให้อีก 1 อันนะครับ พร้อมกับถังฟูเฮ้อหูฟังเฮ้อถูกแล้วฮะ หูฟังนะครับก็จะเป็นหูฟัง in-ear ตามสไตล์ vivo แล้วก็เป็นแจ็ค 3.5 มิล แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันบางมากจนคุณไม่สามารถใส่พอร์ต 3.5 มิลเข้าไปได้ เขาก็จะมี dongle นะครับหรือเรียกว่าหางหนูนั่นเองแถมมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์พื้นฐานที่คุณจำเป็นต้องใช้ให้มาครบ อันนี้ผมชื่นชมนะ ดีงามพระราม 8 มาก แล้วก็มีเข็มจิ้มซึมมาให้นะครับ ก็จิ้มเสร็จก็จะซึมไป 2 วันแล้วก็สายชาร์จ Type C นะครับ น่าจะเป็นหัว Type A นะ นี่เป็นหัว Type A นะครับ Type A to Type C ก็ยาวประมาณ 8 กิโลเมตร เมตรถัดไปไฟเริ่มไหม้สบง นี่คือของแถมที่ vivo จะให้คุณได้นะครับ เวลาคุณซื้อ vivo v23 5G หรือว่า v23 5G ไปเนี่ย ก็จะได้ของประมาณนี้นะครับ อย่างแรกตัวเครื่อง อย่างที่ 2 เคสฟิล์มอย่างที่ 3 คู่มือนะครับบัตรรับประกันนะครับอย่างที่ 4 สายชาร์จอย่างที่ 5 หูฟังอย่างที่ 6 dongle อย่างที่ 7 อะแดปเตอร์ fast charge นะครับและถ้าคุณ pre-order คุณจะได้ของแถมเพิ่มอีก 2 อย่างใหญ่ๆนะครับอย่างแรกคือบัตร VIP card ซึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นบัตรรับประกันหน้าจอแตก 1 ปี และประกันตัวเครื่องจากเดิม 1 ปี เขาจะขยายให้คุณเป็น 2 ปี ซึ่งไอ้บัตรอันเนี้ยคุ้มมูลค่านะครับ vivo บอกว่าประมาณ 7,000 บาท ให้กลับบ้านไปด้วยสำหรับคนที่ pre-order ผมแนะนำนะ ถ้าใครอยากจะซื้ออยู่แล้ว แล้วมีงบประมาณหมื่นกลางๆ ถึงหมื่นปลายๆนิดๆนะครับ ก็ไปจัดได้แล้วคุณจะได้ของแถมตัวนี้มาซึ่งคุ้ม โดยส่วนตัวนะ ผมมองว่าคุ้มนะครับ กับอีกหนึ่งอย่างที่เขาแถมให้ก็จะเป็นตัว Special Gift Set นะครับ ปกติซีรีส์ V ของ vivo เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ขายหมื่นกลางๆ ดังนั้นของแถมมันจะพิเศษกว่ารุ่นราคาถูก เขาจะให้อีกตัวหนึ่งจะเป็นคล้ายๆกับลำโพงนะครับ เป็น Special Gift ของ vivo V23 5G ให้กลับบ้านไปด้วยนะครับ มูลค่าไอตัวนั้นประมาณ 2,000 มั้งอ่ะ เอาน้องเขาออกมา อันดับแรกก่อนเลยครับ ตัวสีนะครับ สีตัวเครื่องเขาเนี่ยจะค่อนข้างพิเศษนิดหน่อยนะครับ คือไม่ได้นิดหน่อยหรอก มันเป็นสีที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนในสมาร์ทโฟนของ vivo คือตัวเครื่องที่เป็นสีทอง ขอบตัวเครื่องนะครับก็มีความบางแล้วก็เป็นเหลี่ยมนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ชอบสมาร์ทโฟนที่มันเป็นทรงเหลี่ยม เพราะถ้าไม่ได้ใส่เคสเวลาจับมันจะเคืองมือ ตัวนี้ถามว่าเคืองมือไหมบอกก่อนเลยว่าเคืองนิดๆนะครับ ตรงเนี้ยเวลาเราจับแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เคสนะ เวลาเราบีบเข้ามือออกมาเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ มันจะบาดบาดมือนิดนึงอะแต่ไม่ถึงกับบาดมันจะเคือง งานประกอบโอเค แข็งแรงนะครับ ขอให้ดูเลยนะ เป็นงานประกอบตามสไตล์ vivo ที่แน่นหนาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฝาหลังไม่ใช่กระจก ฝาหลังเป็นพลาสติก
ถึงสวยก็ทำด้วยพลาสติก
เฟรมเครื่องคิดว่าน่าจะเป็นโลหะ เพราะว่าเขามีขีด 5G กับขีด Wi-Fi โผล่ออกมาอยู่นะครับ ตามขอบเครื่องเนี่ยมีอยู่ประมาณ 4-5 จุดนะครับ ด้านซ้าย 2 ด้านบน 2 4 ด้านขวา 1 ด้านล่าง 1 รวมแล้วมีทั้งหมด 6 จุดนะครับ เฟรมเครื่องน่าจะเป็นโลหะนะ เลนส์กล้องนะครับนูนขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ไม่ได้นูนขึ้นมาเยอะนะ นิดเดียวนะครับ นูนออกมาที่ตูดนะครับ มีลำโพงแล้วก็มีตัว Type C อยู่นะครับ แล้วก็มีตรงใส่ถาดใส่ซิมนะ คิดว่าจะใส่ได้ 2 ซิมนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็จะไม่มีอะไรโล่งๆไปเลยนะครับ ด้านบนก็มีไมค์เนาะ ผิวเป็นผิวด้านๆครับ ลูบแล้วมันจะรู้สึกแบบว่า สากๆมือนิดนึงนะครับ จับแล้วไม่ค่อยหล่นแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบพรีเมียมค่อนข้างเยอะ เนี่ย เห็นไหมไม่เกิดรอยนิ้วมือเลยครับผมไล่ให้ดูเลย เนี่ยไม่มี ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขา แต่ว่าแล้วแต่ความชอบคนนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองใส่เคสให้ดูเป็นยังไง เคสที่ให้มาครับ ใช้งานได้จริงครับ ใส่แล้วเรียบเสมอกัน แล้วก็ตรงเลนส์กล้องเนี่ย เคสที่ให้มา protect ได้พอดิบพอดีนะ แบบว่า เอ้ย ใช้งานเนี่ยอย่าวางอย่างเงี้ย โอเค ปลอดภัยอยู่ แต่ว่าอย่าไปถูกับมันเยอะนะครับ โอเค เปิดเครื่องมา นี่ vivo 5G นะครับ Power by Android เปิดมาสวัสดี เริ่มนะครับ เป็นภาษาไทย FunTouch OS เวอร์ชันไหนอะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับโว้ Wallpaper สวยมากนะครับ UI น่ารักตามสไตล์ vivo เลย ลื่นนะครับ UI ลื่นปื๊ดสกูดการ์ด ดูดิ ไม่รกนะ แอปพลิเคชันที่เขาติดตั้งมาให้ก็จะมีพวก Hot App Hot Game อะไรเงี้ยเขาจะรวมไว้ในไฟล์ไฟล์เดียวไม่เหมือนพวก Xiaomi ที่แบบจะกระจัดกระจายกันเต็มหมด อันเนี้ยเก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็มีโชว์แค่Google ในฝั่งแรกนะครับ และอันที่ 2 ก็ได้เป็น Netflix กับ Facebook แค่นั้นที่เหลือก็clean เลยนะครับ ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะนี่นะครับแรมที่ให้มาเนี่ยทั้งหมดนะ 12 กิกและมีฟีเจอร์ Extended RAM หรือว่าส่วนขยาย RAM เนี่ยนะครับเพิ่มอีก 4 รวมแล้ว 16 กิกใช้ไปเลยนะครับ แต่ว่า RAM จริงๆเนี่ยคือมีแค่ 12 นะ แต่เขาใช้ storage ที่ไม่ได้ทำงานอะไรเนี่ยเอามาเป็นส่วนขยาย RAM เผื่อว่าคุณจะใช้ให้มันหมด แต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่า 12 กิกเนี่ยถ้าเป็น CPU ที่เขาให้มานะ ใช้ไม่หมดอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเปิดเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากเปิดคุณก็เปิดไปนะครับ storage ให้มา 256 กิกเหลือใช้งานเนี่ยประมาณนะ เหลือใช้งานประมาณนะ 210 กิก ผมว่า vivo เขาเซตมาตรฐานใหม่ของปี 2022 ไปให้เรียบร้อยแล้วนะ ว่าถ้าเป็นสมาร์ทโฟนหมื่นกลางๆจนถึงหมื่นปลายๆสิ่งที่คุณจะต้องให้กับuser คือ storage 256 และ RAM เป็น 12 กิก นี่เขาเซตมาให้แล้วด้วยตัว mid range ของเขาในปีนี้ โอ้ Android เวอร์ชันอะไรวะ ดูเวอร์ชันโอ้ ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน12 เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็น vivo V21 ตัวนั้นยังเป็น Android 11 อยู่ ตัวนี้ให้มาเดิมๆจากโรงงานเลยนะ เป็น Android 12 เรียบร้อยแล้ว โอ้ แจ๋ว เนี่ย FunTouch OS 12 แบบจริง ๆ แล้วก็มี Android 12 มาจริง ๆ เยี่ยมนะครับ เยี่ยมเลย
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
มี Always อ๋อ ให้เปิด Always on Display ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไป Custom Always on Display กันโอ้โหความรู้สึกผมนะ เหมือน Always on Display มันมีให้เล่นเยอะขึ้นครับ ดูดิ เชี่ย เอามาไว้ริมๆก็ได้อะเวลาเราดับเครื่องมันจะอยู่ริมๆอย่างเงี้ย หรือว่าจะกรอกคำก็ได้แบบโลโก้หรืออะไรเงี้ย เอ้ยแจ๋วว่ะ เท่ว่ะ อ๋อ เปลี่ยนรูปร่างได้ด้วยเย็ดเข้กำหนดเองก็ได้นะครับ ใส่หน้าเราใส่อะไรเงี้ย อันนี้ผมใช้นี้ดีกว่า โอเค Dark Mode ลองเปิดดูดิเป็นยังไง โอ้โห ตามสไตล์ vivo เลยครับ Dark Mode แม่งแบบดีมากอะจอดำปึ๊ดๆเลย จอเขาเนี่ยเป็นจอ AMOLED นะครับ ดังนั้นจอมันดำแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะการประหยัดพลังงานก็จะดีกว่าจอ IPS นะครับ refresh rate เนี่ยน่าจะเป็น 90 นะ เนี่ย refresh rate หน้าจอจะสวิชอัจฉริยะก็ได้ จะตั้งเป็น 60 ตลอดเวลาก็ได้เผื่อคนที่อยากจะประหยัดแบต หรือจะตั้งให้เป็น 90 เฮิร์ตซ์ตลอดเวลาก็ได้ ผมจะตั้งเป็น 90 เฮิร์ตซ์ตลอดเวลา เพราะผมซื้อมาราคานี้นะครับ ผมอยากได้ 90 เฮิร์ตซ์ตลอดเวลา ให้มันดูลื่น smooth แล้วก็เนียนตา นะจ๊ะจุปิสเปคโดยคร่าวๆนะครับของ vivo v23 5G หรือว่า vivo v23 5G นะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.44 นิ้ว ซึ่งใช้มาอย่างยาวนาน แต่ว่าสิ่งที่มันแปลกไปคือตรงนี้ยังเป็นติ่งอยู่ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องติ่งกัน เพราะว่าติ่งมันเนี่ยมีประโยชน์นะครับ ไม่ได้ให้มาเฉยๆนะ ตัว panel หน้าจอนะครับเป็น AMOLED นะครับ แล้วก็ refresh rate หน้าจอเนี่ยเป็น 90 Hz เวลาทัชก็จะติดนิ้วมากๆนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกประหยัดพลังงานอยู่ ใน rate ราคานี้คุณสามารถที่จะได้จอ 120 Hz แล้วนะครับ คุณสามารถที่จะได้จอเป็นพวก Adaptive แล้ว แต่ว่าตัวนี้ยังเป็นแค่ 90 ปกติอยู่นะครับ ไม่ได้เป็น Adaptive แล้วก็ไม่ได้เป็น 120 นะCPU ที่ให้มานะครับก็เป็น CPU ที่เป็น Dimensity 920 นะครับ เป็น CPU ตัวใหม่ล่าสุดของปี 2021 ออกมาปลายปีเลยนะครับ ตัวนี้เน้นประหยัดพลังงาน และก็เน้นเล่นโซเชียลมีเดียและเน้นใช้งาน speed 5G ที่ดีกว่าเสถียรกว่า อัปโหลดดาวน์โหลด 5G ของตัวนี้นะครับ ตัวที่ขายในประเทศไทยนะ ดีกว่าตัวที่ต่างประเทศ แต่ความแรงน้อยกว่านะ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ แรมที่ให้มาครับตัวท็อปสุดเลยครับ แรม 12 ROM 256 กิกนะครับแล้วก็น่าจะอัปเกรด storage เพิ่มได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะมาให้ดูเลยดีกว่านะครับนี่ชัดเจนกันครับ เราจะได้รู้กันไปเลย ไม่สามารถอัปเกรด storage ได้นะครับอ๋อถึงว่าเขาให้ 256 มาเนี่ยซิม1ซิม2แต่ว่าเป็น 5G 2 ซิมนะครับ เป็น 5G ที่สามารถใช้งาน Dual Mode Dual Standby ได้ สามารถใช้งาน 5G แบบ SA NSA ได้เป็น 5G Generation ใหม่ แบตเตอรี่เนี่ยนะครับให้มา 4,200 มิลลิแอมนะครับอาจจะแลดูน้อยไปหน่อย ซึ่งการใช้งานจริงเป็นยังไงผมไม่รู้นะ แต่ว่าผมเคยใช้สมาร์ทโฟนที่เป็น Dimensity นะครับ 4,300 4,200 4,500 แบตอึด fast charge ที่ให้มา 44 วัตต์นะครับ0จนถึง 100 เนี่ยน่าจะต่ำกว่า 1 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะครับ แต่ว่า fast charge ให้มาเนี่ยอันนี้คือแจ๋วมาก กล้องหน้านะครับให้กล้องหน้ามาค่อนข้างโหดเลยนะครับ กล้องหน้าเนี่ยให้มา 2 ตัว 50 ล้านพิกเซล f 1.8 1 ตัวมีฟีเจอร์ Auto Focus มาให้และเลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน มีทั้งเลนส์หลักและเลนส์ Ultra Wide คุณฟังไม่ผิดครับ มีเลนส์2ระยะมาให้ ซึ่งพูดแบบบ้านๆ เอากล้องหลังเทพๆ คู่หนึ่งพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide ธรรมดาตัวหนึ่งมาใส่ไว้ให้ในกล้องหน้าแล้วคุณได้ติ่งแบบนี้ออกมา ผมไม่รู้ว่าคุณจะรับได้ไหมนะกับการที่สมาร์ทโฟนในปัจจุบันนี้นะครับในปี 2022 นี้มีติ่งแบบนี้มาให้ แต่ถ้าเกิดว่าพูดในแง่ของประสิทธิภาพที่คุณจะได้กลับมา ผมบอกเลยว่ากล้องหน้ามันดีกว่า iPhone 13 Pro Max ราคา 40,000 50,000 แน่นอน อันนี้พูดแบบบ้านๆกันเลย ส่วนกล้องหลังครับในต่างประเทศคุณจะได้เลนส์108 ล้าน แต่ในประเทศไทยคุณจะได้เลนส์ธรรมดาที่เป็น 64 ล้านแทน ซึ่งอันเนี้ยผมว่าผมเสียดาย แต่ใช้งานจริงเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูกัน แต่ว่าแน่นอนว่าเลนส์108 ล้านในต่างประเทศเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเลนส์8 ล้าน Ultra Wide แล้วก็เลนส์2ล้าน น่าจะเป็นเลนส์ depth หรือว่าเลนส์ macro เดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะครับกับเลนส์ตัวนี้นะ นี่คือสเปคแบบคร่าวๆ แล้วก็น่าจะถ่ายวิดีโอ 4K ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยน่าจะมีฟีเจอร์ Eye Auto Focus เหมือนกันเลยกับรุ่นก่อนหน้านี้มาให้ด้วย มีกันสั่นมาให้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังด้วยนะครับนี่คือ Always on Display ที่ผมพูดถึงครับ ชุบ ด้วยความที่เขาเป็นจอ AMOLED เนาะประมาณนี้นี่คือเรื่องของสเปคราคาครับในวันที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยผมไม่รู้มันเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวขอลองกล้องนิดนึงคือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของตัวฝาหลังด้วยที่มันสามารถเอาไปเล่นกับไฟได้เอาไปเล่นกับแดดที่แบบมันกำลังแผดเผาประเทศไทยอยู่นะเราสามารถเอาของไปวางไว้สักชิ้นหนึ่งสมมตินะสมมติผมเอาน้องรูบิกนะครับเอามาวางทับตรงนี้นะครับแล้วก็ไปตากแดดสมมติไปตากแดดไว้สัก 2-3 นาทีอย่างเงี้ยแล้วผมเอาน้องรูบิกออกตรงที่ผมเอาน้องรูบิกวางไว้เนี่ยครับมันจะเป็นร่องรอยของรูบิกตัวนี้ไว้เหมือนกับว่าไอตัวไอ glitter หรือว่าไอระยิบระยับข้างหลังของ vivo V23 5G ตัวนี้เนี่ยครับมันจะดูดซับแสงไว้แล้วส่วนไหนที่ไม่ได้ดูดรับแสงเนี่ยนะครับมันก็จะรู้สึกว่ามันแบบมันจะขุ่นๆกว่ามันเห็นเป็นริ้วรอยขึ้นมาถ้าเราเอาปากกามาวางไว้อย่างนี้แล้วเราไปตากแดดประมาณสักนาที2นาทีแล้วเราเอาปากกาออกมันจะมีร่องรอยของปากกาไว้อยู่ซึ่งเป็นลูกเล่นหนึ่งของสีเขานะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองในวันนี้นะใครอยากให้ลองก็คอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวจัดให้นะครับทีนี้กลับมาที่เรื่องของกล้องกันคือในวันนี้ผมมาแกะกล่องพรีวิวให้ดูแบบสั้นๆก่อนนะครับด้วยซอฟต์แวร์ที่ผมยังไม่ได้อัปเดตด้วยตัว ราคาที่ยังไม่ได้ confirm นะครับก็เดี๋ยวต้องรอชมกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงโอเคไหมเดี๋ยวขอลองกล้องให้ดูก่อนแบบคร่าวๆนะถ่ายรูปครับกล้องหน้า เป็นไงอันนี้ต้องบอกก่อนย้ำอีกทีนึงว่านี่คือซอฟต์แวร์แบบ beta นะครับผมมันยังไม่ได้ต่อเน็ตอัปเดตอะไรขึ้นมานะโอเคไหมตัว UI ครับผมอยากจะให้คุณดูครับ UI ของ vivo เปลี่ยนไปครับดูมีความแบบจริงจังมากขึ้นนะครับดูมีความเท่มากขึ้นจากเดิมเขาจะดูแบบน่ารักน่ารักนิดนึงเนี่ยคุณลองดูสังเกตไอ้ตรงปุ่มกดถ่ายอ่ะจะมีสีเหลืองแซมเข้ามาฟอนต์ที่เป็น AI ฟอนต์ที่เป็นเลข 1 2 3 ก็เปลี่ยนไปนะครับก็น่าจะเป็น UI ใหม่ในปี 2022 ของ vivo V23 นะครับโปรดทำความสะอาดเลนส์ด้วยนี่เขาแจ้งมาเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเลนส์มันฝุ่นมันมัวอย่างเงี้ยเราก็ต้องเช็ดเช็ดออกเขามีเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่นะครับอ่ะเช็ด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 แล้วทิ้งเอา อะไรของกูภาพถ่ายนะครับมี 2 ระยะให้เรากดถ้าเกิดคุณลองสังเกตนะมี 1 เท่ากับ 0.6 ก็คือเลนส์ Ultra Wide อันนี้คือธรรมดา อันนี้คือเลนส์ Ultra Wide 2เลนส์นี้สามารถใช้งานได้เหมือนกับกล้องหลังแต่ย้ายมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังก็ยังมีอยู่อันนี้คือความเจ๋งของรุ่นนี้นะครับซึ่งรุ่นก่อนหน้าให้คุณไม่ได้แล้วก็ในเรทราคานี้มีรุ่นที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยผมว่าไม่น่าจะเกิน3รุ่นในปัจจุบันที่ยังขายอยู่เผลอๆไม่มีด้วยซ้ำนะครับอันนี้ให้มาเป็นเอกลักษณ์ของเขาฟิลเตอร์ที่คุณสามารถใส่ได้นะครับฟิลเตอร์ที่ผมเล่นมานะไม่เหมือนกับ Android 11 ตัวนี้เหมือนจะเยอะกว่าคิดว่านะคิดว่าแล้วก็มีฟีเจอร์ถ่ายคนแบบ HD หรือว่ามันจะใส่เรื่องของความคมชัด detail ลงไปให้ด้วยอยู่ตรงนี้เลยเปิด HDR ก็ได้ปิด HDR ก็ได้แล้วเวลาเรากดปิดอะครับมันจะมีขีดค่าขึ้นมาเว้ยเห็นไหมมันจะขีดค่าขึ้นมาให้เราเห็นว่าเราปิดอยู่นะ UI ดีขึ้นน่ารักขึ้นเดี๋ยวจะลองดูว่าการมีกล้องหน้าแบบ auto focus เนี่ยมันดียังไงครับอันนี้คือเลนส์หลัก 50 ล้าน f 1.8 สิ่งที่คุณจะได้คืออะไรครับความคมชัดประหนึ่งว่าใช้กล้องหลังถ่ายเพราะจริงๆแล้วมันคือกล้องหลังแค่ว่าเอามาย้ายมาอยู่ข้างหน้าเท่านั้นเองชัดมากนะครับเส้นผมเป็นเส้นผมเลยสีข้างหลังก็ยังชัดอยู่นะครับแล้วก็อันนี้คือเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านเพิ่มมุมมองเวลาเราไปกินเหล้ากับเพื่อนๆไปสังสรรค์กับเพื่อนๆแล้วอยากจะเซลฟี่มุมมองกว้างไม่อยากจะต้องเรียกเด็กๆมา หมายถึงเด็กเสิร์ฟ <laughs> เด็กๆอะไรวะเนี่ยพูดแล้วรู้สึกขนลุกจังเลยนะครับก็เอามาเซลฟี่กันได้แล้วก็ยังมีความคมชัดอยู่มีการแต่งสีเกลี่ยสีให้เหมือนแบบตามสไตล์ vivo อ่ะมีความแบบหวานๆแหววๆอยู่อะไรเงี้ยก็ให้มาด้วยนะครับอันนี้เป็น2ระยะที่ไม่ได้ใช้การขยายเลนส์นะแต่เป็นการเปลี่ยนชิ้นเลนส์เลยนะครับอ่ะอีกหนึ่งอย่างที่เขาทำได้คืออะไรรู้ป่ะคือการเอาหน้ามาจ่อเข้าไปใกล้ๆนี่คือกล้องหน้าที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มี auto focus เวลาเราจ่อเข้าไปใกล้ๆอะครับมันจะไม่ติดเห็นไหมมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยเบลอๆอย่างเงี้ยซึ่งเป็นปกตินะครับกล้องหน้าส่วนใหญ่จะเป็นระยะ fix focus คือต้องห่างจากเขาประมาณฟุตนึงหรือว่าครึ่งฟุตอะไรเงี้ยเนี่ยเวลาเราห่างไปไกลๆเนี่ยมันจะเริ่มชัดแล้วเห็นไหมแต่ก็ชัดไม่มากอะมันจะต้องอยู่ในระยะที่แบบเป็นระยะของมันอย่างเนี้ยเห็นไหมมันถึงจะชัดหรือไม่ก็ระยะอย่างเงี้ย มันถึงจะชัด แต่ถ้ามี auto focus แบบ vivo V23 5G มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ดู เนี่ยคุณอยากให้ตรงไหนเนี่ยปากผมยังชัดเลยดูตาผมดิ ชัดถึงขั้นที่แบบเห็นหน้าตัวเองในกระจกตาดูดิ นี่คือสิ่งที่มันทำได้ครับเพราะว่ากล้องหน้ามันเป็นระบบ auto focus แล้วก็มีเลนส์ ultra wide มาให้ใช้ลูกเล่นนะครับก็จะมีเรื่องของตัวคลาสสิกนะครับซึ่งอะไรคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเป็นฟิลเตอร์ละมั้งหู เชี่ย ฟิลเตอร์อย่างจ้าบอ่ะอันเนี้ยสีไอ stream เนี่ยสวยปาร์ตี้อะไรเงี้ยลุงกินน้ำผมว่าผู้หญิงน่าจะชอบงานวิดีโอกล้องหน้านะครับสามารถที่จะถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 30 vivo ที่เราด่ากล้องหน้ากันเยอะๆคุณสามารถถ่ายได้ที่ 4K 30 หรือ 4K 24 ถ้าอยากถ่ายหนังพร้อมกับมีโหมดโรงภาพยนตร์หรือว่ามีการ crop ขอบดำมาให้โดยการใช้กล้องหน้า What the fuck ว้าว หรือถ้าเกิดคุณต้องการความคมชัดแบบ Full HD คุณถ่ายได้ยัน Full HD 60 อ่ะในกล้องหน้าโอ้โหแม่เจ้าสามารถเปิด เส้นนำสายตาหรือว่าเปิดกรอบได้นะครับเขาเรียกว่าจุดตัด9ช่องนะเปิดได้ด้วยโอ้โห เปิดมิเตอร์วัดระดับได้ด้วยนะครับเขาเรียกว่าคล้ายๆกับเส้นพรายน้ำอ่ะเปิดได้ด้วยถ้าอยากถ่ายวิดีโอกล้องหน้าด้วยเลนส์ Ultra Wide นะครับสามารถถ่ายได้จนถึง Full HD 30 เฟรมพร้อมกับเปิดโหมดภาพยนตร์ได้ด้วย Oh my god ย้ำนะย้ำว่ากล้องหน้าวิดีโอ setting เถื่อนขึ้นแล้วเดี๋ยวเราลองถ่ายเป็น 4K 30 แล้วกันอะสวัสดีครับนี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ vivo V23 5G หรือว่า vivo V23 5G นะครับ เจาะใกล้ๆครับ เจาะใกล้ๆครับใกล้เข้าไปอีกครับคุณดูอ่ะคุณดูอันนี้คุณดูเองเลยนะเปิดลำโพงครับจะได้รู้ด้วยว่าลำโพงคู่หรือเปล่า
สวัสดีครับ นี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ vivo V23 5G หรือว่า
ลำโพงเดี่ยว ราคานี้โดนด่าแน่นอน
vivo V23 5G นะครับ เจาะใกล้ๆครับ
คุณดูการเจาะใกล้ๆ
เจาะใกล้ๆครับ ใกล้เข้าไปอีกครับ โอเค ดู depth of field ที่มันเกิดขึ้นครับ ดู depth of field ข้างหลังนะ
ดูดิ ดูดิ
บ้าไปแล้ว แล้ว skin tone อย่างหวานน่ะ คือเหมือนเอากล้องหลังมาถ่ายหน้าผมอะ
นี่คือผมซูมให้ดูแล้วนะครับเพราะว่าจอผมมันเป็นแค่จอแบบ Full HD นึกออกไหมแต่วิดีโอมันถ่ายได้ 4K 30 ครับเดี๋ยวเราลอง Full HD 60 กันปะคือผมอยากรู้เพราะว่า vivo เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เก่งวิดีโอเลยเว้ยเอาให้มันรู้ไปเลยสวัสดีครับนี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ vivo v23 5G นะครับย้วยไหม เฮ้ย auto focus แม่นมากขนาด Full HD 60 นะแต่ว่าลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับไม่ใช่ลำโพงคู่รีวิวเต็มโดนแน่นอนเรื่องนี้นะครับ
สวัสดีครับ นี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ vivo v23 5G นะครับ
ลื่นมากอะ่ะ ยังมีความรู้สึกแบบเฟรมหน่วงนิดๆนะ
ด้วยไหม เฮ้ย
ดีกว่าที่คิดแต่ขอไปเล่นก่อนนะครับสามารถทำอะไรได้อีกบ้างเนี่ยงานวิดีโอผม portrait mode กลางคืน night mode สามารถใช้งานได้ทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide เลยนะครับบ้าไปแล้วอ่ะเล่นยังไงหมดก่อนอันดับแรก <laughs> อันนี้น่าจะเป็น super macro โอเคดังนั้นรู้แล้วครับว่าเลนส์อีกตัวที่เขาให้มาเนี่ยเป็นเลนส์ macro แน่นอนนะครับเพราะว่ามี super macro มาให้นะอันนี้คือเลนส์หลัก64 ล้านนะครับสังเกตอย่างหนึ่งนะก็คือ depth of field ที่เกิดขึ้นนะครับการเบลอฉากหลังรูรับแสงตัวนี้ค่อนข้างกว้างนะน่าจะประมาณสักf ประมาณสัก 1.8 1.9 นะ คือไม่ได้ดีที่สุดเหรียญราคานี้นี่ต้องแจ้งก่อนนะครับ 108 ล้านดีกว่าแน่นอน แต่ว่าที่ให้มาเนี่ยไม่แย่ เพราะว่า Depth of Field คือบางเวอร์ไปเลยนะครับ เนี่ยดูดิ บางมากนะครับ ขยับนิดนึงก็คือหลุดแบบหลุดจาก depth ของมันแล้วอ่ะ อันนี้คือกดคูณ 2 เข้าไป อันนี้คือเลนส์ ultra wide 8 ล้าน ยังไม่ได้ถ่ายเลนส์ super macro 2 ล้านเลยอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้อย่างงี้ ตรงนี้แตะคือถ่าย macro นะครับ เดี๋ยวลองถ่าย macro ดูนะ มันก็เป็นเลนส์ macro ทั่วไปครับ 2 ล้านพิกเซล แต่ว่ามีการปรับแต่งซอฟต์แวร์เพิ่มความคมชัดให้นะครับ เนี่ยเห็นไหม จริงแล้วมันไม่ได้คมชัดเท่าไหร่หรอก แต่ว่าใช้ซอฟต์แวร์เร่งเข้าไปนะครับ ดูออกเลยครับ อันนี้พุ่งตรงว่าดูออกว่าใช้ซอฟต์แวร์เร่ง เกิดลักษณะสิ่งที่ช่างภาพเรียกว่าอัด sharp มากเกินไปนิดหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นเส้นๆโผล่ขึ้นมา เพียงพอครับสำหรับการใช้งานทั่วไป แต่ว่าราคานี้นะครับในปี 2022 แล้วด้วย เลนส์ macro ควรจะดีกว่านี้นะครับ เลนส์ ultra wide ควรจะดีกว่านี้นะครับ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหม ได้นะครับ วิดีโอกล้องหลังครับ สามารถถ่ายได้ที่ 4K 4K 30 เหมือนกันนะครับ ไม่สามารถถ่าย 4K 60 ได้ แล้วก็ถ้าเป็นเลนส์ Ultra Wide เนี่ยนะครับ สามารถถ่ายได้ที่ Full HD 30 เหมือนกันนะครับ มีฟีเจอร์โฟกัสการเคลื่อนไหวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันแล้วกันเนาะ เป็นโฟกัสวัตถุ อ๋อ มี AI โฟกัสตาด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าวิดีโอนี้มันทำงานยังไง แตะ 2 ครั้งเพื่อล็อกวัตถุ โอเค เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราลองดูนะ สมมุติเราถ่าย มันยังไงอะ คือยังไงอะแบบยังไงกล้องมันจะล็อกอะไรอะ คือเหมือนกับว่ามันจะล็อกวัตถุตัวนี้เหรอ ยังไม่รู้อ่ะ มันเหมือนจะมีโหมดอะไรมาให้เราเล่นด้วยครับ โฟกัสการเคลื่อนไหว เนี่ย โฟกัสร่างกาย โฟกัสตา เล่นยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องมาลองดูกันก่อน วิดีโอกล้องหลังแบบ 4K 4K 30 นะ นี่คือสุดของมันแล้วนะครับ 4K 30 สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอ 4K 60 เอ้ย 4K 30 ของ vivo V23 นะครับ auto focus ใกล้ๆ ใกล้มากไม่ได้นะครับ เพราะเป็นเลนส์แบบเซ็นเซอร์ใหญ่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูวิดีโอกันครับ
สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอ 4K 60 เอ้ย 4K 30 ของ vivo V23 นะครับ auto focus ใกล้ๆ ใกล้มากไม่ได้นะครับ เพราะเป็นเลนส์แบบเซ็นเซอร์ใหญ่นะอ่ะ มาลองดูฝั่งนี้ดู ลองดู Depth of Field กัน ใช้ได้ แต่สีไม่ค่อย
ผมว่าสีไม่ค่อยสดนะสำหรับซอฟต์แวร์ที่ผมเล่นอยู่นะ สีไม่ค่อยสดนะครับ เดี๋ยวต้องไปทดสอบให้ดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับงานวิดีโอกล้องหลังนะครับ นี่คือ preview สั้นๆนะครับสำหรับ vivo V23 5G หรือว่า vivo V23 5G นะครับ คุณจะซื้อไม่ซื้ออันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่าราคาเนี่ยผมไม่สามารถจะบอกได้แบบเป๊ะๆนะครับ ใครที่อยากจะดูอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ เจอใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ใครอยากทำอะไรคอมเมนต์มา อยากเทียบกับตัวไหนคอมเมนต์มานะครับ เจอใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณ vivo ด้วยนะครับที่ส่งมาให้ <laughs> แต่ว่าต้องคืนก่อนนะ <laughs>